นางเอกตัวแม่ลั่นโสดสนิทร้อยเปอร์เซ็นต์ขอหนุ่มที่จะเข้ามาต้องมีศีลห้าห่างหายหน้าจากการแสดงละครไปนานถึง แปด ปี สำหรับนักแสดงสาวคนสวย เชอรี่-เข็มอัปสร สิริสุขค่ะ ที่หวนกลับมารับงานละครอีกครั้ง ในบทที่เข้มข้นและแปลกใหม่ขึ้นกว่าเดิม แน่นอนว่าละครเรื่องแรกหลังจาก comeback ก็เล่นให้กับช่องสามเหมือนเดิม ก่อนหน้านี้เชอรี่ได้ให้สัมภาษณ์ที่รายการสามแซ่บว่า ตอนนี้กำลังคัดเลือกหนุ่มๆที่กำลังจะเข้ามาจีบ ล่าสุด ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เชอรี่ก็ได้เผยว่าตอนนี้กำลังดูหนุ่มๆอยู่ แต่ยังไม่มีใครเข้ารอบ เพราะถ้าเข้ารอบจะต้องมีคนเดียว ขอคนที่รักษาศีลห้า เพราะในยุคนี้คนมองข้ามเรื่องนี้ไปเยอะมาก อยากทำให้มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราเจอคนรักษาศีลห้าชีวิตเราเหมือนจะปลอดภัยขึ้นอีกระดับหนึ่ง อย่างน้อยก็จะไม่โกหกหลอกลวงซึ่งกันและกัน